เพื่อนๆเคยได้ของขวัญที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ของปกติไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงคนหนึ่งในคืนคริสต์มาส ในคืนวันคริสต์มาสปี 2002 เด็กหญิงคนหนึ่งได้รับกล่องของขวัญเล็กๆ ไม่มีชื่อผู้ให้ ข้างในเป็นตุ๊กตาไม้แกะสลักรูปเด็กหญิงเหมือนตัวเธอทุกอย่าง แม้แต่เสื้อผ้าที่เธอใส่ในคืนนั้น ตอนแรกเธอคิดว่ามันน่ารัก แต่คืนนั้นเธอกลับฝันร้าย ฝันเห็นตุ๊กตาเดินออกมาจากกล่อง และยืนอยู่ปลายเตียงของเธอ เช้าวันต่อมาตุ๊กตาถูกพบอยู่ข้างเตียง โดยที่เธอไม่ได้แตะต้องมันเลย เธอพยายามทิ้งมันหลายครั้ง แต่มันกลับปรากฏที่เดิมเสมอ และเพื่อนๆล่ะ จะทำยังไง ถ้าเพื่อนๆได้รับของขวัญแบบนี้ จะกล้ารับของขวัญที่ไม่มีชื่อผู้ส่งไหม ลองคอมเมนต์มาดูหน่อย สมองบวม
อันดับ 5 เบอร์นาร์ด อาร์โน 175.9 พันล้านดอลลาร์ ราชาสินค้าหรูแห่ง LVMH เช่น หลุยส์วิตตอง ดิออร์ โมเอ เป็นผู้นำอุตสาหกรรมแฟชั่นและสินค้าไฮเอนด์ อันดับ 4 มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก 212.1 พันล้านดอลลาร์ ผู้สร้างและ CEO ของ Meta Facebook Instagram WhatsApp ขับเคลื่อนความสำเร็จด้วยการเติบโตของหุ้น Meta ที่พุ่งสูงขึ้นในปีนี้ อันดับ 3 แลร์รี่ เอลิสัน 234.8 พันล้านดอลลาร์ ผู้ก่อตั้ง Oracle บริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ และยังเป็นนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ อันดับ 2 เจฟ เบโซส 239.9 พันล้านดอลลาร์ ผู้ก่อตั้ง Amazon และนักลงทุนใน Blue Origin บริษัทสำรวจอวกาศที่เน้นพัฒนาเทคโนโลยีการเดินทางในอวกาศ อันดับ 1 อีลอน มัสก์ 355.2 พันล้านดอลลาร์ ผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Tesla และ SpaceX รวมถึง Neuralink และ The Boring Company มีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติเทคโนโลยีรถไฟฟ้า และการสำรวจอวกาศ เพื่อนๆชอบคนไหนลองคอมเมนต์กันมาดู และอย่าลืมกดติดตามสมองบวม
เพื่อนๆเชื่อเรื่องในคำสาปไหม เรื่องนี้เกี่ยวกับนาฬิกาที่ไม่ควรอยู่ในมือใคร ชายคนหนึ่งซื้อนาฬิกาเก่าจากตลาดนัดในราคาถูก เขาสังเกตว่านาฬิกาเรือนนี้ไม่เคยหยุดเดิน ไม่ว่าจะดึงถ่านออกหรือทำให้พัง มันยังคงเดินต่อไป แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกครั้งที่เขามองเวลา เขาจะรู้สึกเหมือนมีเงาดำอยู่ข้างหลัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมากลางดึก และพบว่านาฬิกาถูกตั้งเวลาถอยหลัง เหลือเวลาเพียง 24 ชั่วโมง เมื่อเวลาหมดลง ชายคนนั้นหายตัวไปจากบ้าน เหลือเพียงแค่นาฬิกาที่ตั้งไว้เวลาเดิม และถ้าเป็นเพื่อนๆ จะกล้าเก็บนาฬิกาเรือนนี้ไว้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาดูหน่อย สมองบวม
เพื่อนๆรู้ไหมว่าต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือต้นอะไร ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือเชอร์แมน ซึ่งเป็นต้นซีคัวยาตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติซีคัวยา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ความสูงของต้นไม้สูงถึง 83.8 เมตร และเส้นรอบวงของลำต้นกว้างประมาณ 31 เมตร ใหญ่มหึมาจนยากที่จะจินตนาการ นอกจากขนาดใหญ่แล้ว ต้นเชอร์แมนยังมีอายุมากกว่า 2,200 ปี อย่าลืมกดติดตามสมองบวม
โอ้ยแม่งโคตรเท่อะโอ้ย โอ้ย แต่ลองทำบ้างดิ เอ้เก๊กเลย
วันนี้สมองบวมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์การบินของกองทัพอากาศสหรัฐ M61 Vulcan ปืนกลหมุนขนาด 20 มิลลิเมตร M61 Vulcan ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองการต่อสู้ทางอากาศที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ด้วยความสามารถในการยิงได้สูงถึง 6,000 นัดต่อนาที มันถูกติดตั้งในเครื่องบินรบชั้นสูงอย่าง F-16 F-22 และ FA-18 ทำให้มันเป็นอาวุธสำคัญในการป้องกันท้องฟ้า การยิงที่รวดเร็วและแม่นยำ ช่วยให้ M61 Vulcan เป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการตอบโต้เป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้เร็ว เช่น เครื่องบินศัตรู ไม่เพียงแต่มีความเร็วที่น่าทึ่ง แต่ยังมาพร้อมกับระบบช่วยยิงที่แม่นยำ M61 Vulcan ปืนที่พร้อมปกป้องท้องฟ้าให้ปลอดภัย
เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องของทะเลที่เค็มที่สุดในโลกไหมครับ ทะเลเดดซีตั้งอยู่ระหว่างประเทศจอร์แดนและอิสราเอล แต่มันไม่ใช่ทะเลทั่วไปนะครับ เพราะมันมีความเค็มสูงถึง 33.7% ซึ่งสูงกว่าทะเลทั่วไปถึง 10 เท่า ด้วยความเค็มนี้คุณจะลอยตัวในน้ำได้สบายๆ ไม่ต้องว่ายน้ำเลย แต่แค่ลงไปแล้วร่างกายจะลอยขึ้นมาเอง น้ำและโคลนจากทะเลเดดซียังเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่ดีต่อผิวหนัง มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุขภาพที่ผู้คนใช้มาบำรุงผิวกันมากมาย ที่ทะเลเดดซีไม่เพียงแค่เค็มที่สุด แต่ยังเป็นที่ที่ทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ใครอยากลองไปลอยตัวในทะเลแบบนี้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม
ทองคำหนึ่งในแร่ธาตุที่มีค่าและน่าทึ่งที่สุดในโลก เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากกระบวนการทางธรณีวิทยาและฟิสิกส์ที่ซับซ้อน ทองคำจะถูกปล่อยออกมาเมื่อเกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก หรือการระเบิดของภูเขาไฟ ที่ทำให้แร่ทองคำนั้นแยกตัวออกจากแร่ธาตุอื่นๆ ในโลกนี้ทองคำมักถูกพบในรูปแบบของแร่ทองคำซึ่งต้องผ่านการขุดและการถลุงเพื่อแยกทองคำบริสุทธิ์ออกมา บางส่วนของทองคำอาจมาจากการชนกันของดาวนิวตรอนในอวกาศ ซึ่งเป็นกระบวนการฟิสิกส์ที่สร้างธาตุรวมถึงทองคำที่ผ่านการขุดและค้นหามาแล้ว มักถูกนำมาใช้ในหลายด้าน ตั้งแต่การผลิตเครื่องประดับจนไปถึงในการลงทุนในรูปแบบของทองคำแท่ง ทองคำจากธรรมชาติสู่การใช้ชีวิตในประจำวัน
น้องคิดว่าชายคนนี้จะหน้าตาดีขึ้นหรือแย่ลง ดีขึ้นค่ะ อยากจะเจอเขาตอนนี้เลยไหม ได้ค่ะ โอเค
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปช็อปมีสาระเรื่องเล่า
หรือเรื่องตลกไร้สาระ ช่องของพวกเราชาวสมองบวม
สามารถกดสมัครสมาชิกได้แล้ว
เพียงเริ่มต้นเดือนละ 20 บาทเท่านั้นเอง สมาชิกจะได้รับชมคลิป short ที่เราดองไว้ก่อนใคร
มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก และมีสมองอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ
อย่าลืมกดสมัครกันมาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ทุกคนคงคุ้นเคยกับสีแดงขาวที่เป็นสีหลักในเทศกาลคริสต์มาส แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมคริสต์มาสถึงมีสีเหล่านี้ จริงๆแล้วสีแดงและสีขาวมีความหมายที่ลึกซึ้งทั้งในด้านประวัติศาสตร์และสัญลักษณ์ทางศาสนา สีแดงที่เป็นสีมักจะเชื่อมโยงกับซานตาคลอส เขามาจากเรื่องราวของนักบุญนิโคลัสที่เป็นผู้ให้ของขวัญในช่วงศตวรรษที่ 19 ถูกนำเสนอในชุดสีแดงในงานศิลปะที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ส่วนสีขาวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความสงบราวกับหิมะที่ปกคลุมท้องฟ้าในช่วงคริสต์มาส ดังนั้นสีแดงขาวจึงสะท้อนถึงความอบอุ่นและความบริสุทธิ์ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ขอให้เพื่อนๆฉลองเทศกาลอย่างมีความสุขและอย่าลืมกดติดตามสมองบวม